สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูแซ่บๆกันอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นั่นก็คือเมนูตำแซลมอนปลาร้านัวนะคะ เอาให้แซ่บๆจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูตำแซลมอนปลาร้านัวค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะเขือส้มค่ะ พริกจินดาแดงค่ะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบนะคะ พริกขี้หนูค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านัวๆนะคะ แล้วก็น้ำปลาอย่างดีอันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือชูรสนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เม็ดกระถินนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นปลาแซลมอนกันเลยนะคะ อันนี้คือหั่นชิ้นตามชอบเลยค่ะว่า อยากได้ประมาณไหนนะคะอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นหนาชิ้นบางก็เอาตามชอบเลยค่ะพอเราหั่นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเตรียมไว้ค่ะ ก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ หั่นเตรียมไว้เลยค่ะ มะลุงจะใส่สักสามลูกนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเครือหรือว่ามะเขือส้มนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือตำกันเลยนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นพริกจินดาแดงลงไปเลยค่ะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบนะคะ อันนี้แม่ลุงใส่เยอะหน่อยนะคะ ใครไม่ทานเผ็ดก็อย่าทำนะคะ อย่าหาทำเหมือนแม่ลุงนะ เดี๋ยวจะปวดท้องเอา แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำส้มตำของเรานะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นชูรสลงไปนะคะ เพราะว่าเวลาโขลกจะได้โขลกง่ายๆค่ะ พริกจะได้ไม่กระเด็นด้วยนะคะ สูตรของแม่ลุงจะไม่ใส่กระเทียมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากระเทียมจะทำให้ อันนี้แล้วแต่ความชอบของใครนะคะ กระเทียมก็จะทำให้ส้มตำเนี่ยคายเครื่องเร็วนะคะ แม่ลุงก็จะตำพริกให้แตกดีเลยนะคะ จะตำพอแตกหรือว่าตำให้ละเอียดก็ตามชอบเลยค่ะ เพราะว่า มันอยู่ที่ว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ แม่ลุงก็จะตำพอแตกพอนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตำส้มตำเนี่ยบ้านไหนก็ตำเป็นอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้านัวค่ะแม่ลุงจะใส่สักสองทัพพีเลยนะคะ เพราะว่าต้องการให้ น้ำส้มตำเนี่ยมีน้ำเยอะๆนะคะ จะได้เอาไปคลุกกับขนมจีนก็ได้นะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ มะเขือทั้งสองชนิดนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ อันนี้แม่ลุงจะหั่นแว่นใส่ลงไปด้วยนะคะ ลูกนึงหั่นแว่นบางๆนะคะ อีกลูกนึงก็ใส่ ลูกนึงแม่ลุงก็จะใช้น้ำมะนาวนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตำน้ำตาลให้ละลายดีเลยนะคะ ตำแซลมอนหรือว่าตำพวกทะเลเนี่ยจะต้องตำให้รสชาติออกแซ่บๆนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นไม่ดับคาวนะคะ ก็จะได้น้ำตำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะสีสันน่าแซ่บมากๆ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ อยากได้รสชาติไหนก็เอาตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะชิมรสชาตินะคะ อืม แซ่บนัวหลาย แซ่บแซ่บ อืม แซ่บมากๆค่ะเพื่อนๆ พอได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นถั่วฝักยาวลงไปค่ะ อันนี้ถ้าใคร หรือใครจะตำพอแตกก็ได้นะคะ ถั่ว แต่ถ้าใครตำไข่แม่ลุงแนะนำว่าไม่ต้องตำก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยให้ขึ้นจานนะคะ ขึ้นจานขึ้นถุงนะคะ เพื่อนๆสามารถนำปลาแซลมอนลงไปคลุกเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ลุงจัดใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนตำปลาแซลมอนของเรา น้ำปลาร้านี่นัวมากๆเลยนะคะ แซ่บถึงใจสุดๆเลยค่ะ จะทำเป็นกินเล่นกับเพื่อนฝูงหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ